สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดวิมลนะครับ ผม อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทุกคนนะครับ วัดนี้จะเป็นถ้ำนะครับทุกคนนี่นะครับ วันนี้ได้ มาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับเผื่อใครอยากมานะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน คนมาทำบุญเยอะเลยนะครับทุกคนนี่นะครับ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ ทุกคน นี่นะครับอันนี้จะเป็นวัดป่ากุงนะครับ ก็พาแม่กับพาลูกๆหลานๆมาทำบุญนะครับทุกคนนี่นะครับ อันจะเป็นหลวงปู่มานะครับ ตัวนั้นจะเป็นหลวงปู่สมชายนะครับทุกคนนะครับ
ทำให้วิจิกิจฉา หมดไปจากจิตเห็นทุกอย่างรู้แจ้ง
เข้ามาเป็นอากาศเย็นมากนะทุกคน
รามจากเรื่องไม่ใช่ตาม
ลูกค้านี่สามารถแตะขอพรได้เลยนะคะแตะขอมือได้เลยนะคะ
อิสระ ไม่มีปัญญารู้ตามความจริงในสิ่งทั้งปวง จึงมาตั้งคุณค่า
ทุกคนออกมาจะเป็นน้ำตกนะทุกคนนี่นะครับเดินออกมาข้างนอกก็จะเป็นน้ำตกเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน เราเดินเข้าไปใหม่นะทุกคน
สีแดงสีขาวเสื้อสีแดง เป็นหมวกไม่ยาย
อันนี้ยังไม่ให้ขึ้นไปนะทุกคน
แต่ในข้อนี้ ก็เป็นแต่เพียงว่าจิตประ
ตัวนี้เป็นงานมันเกิดของน้องครับ บารมี ลุ้นโชคนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นลุ้นโชคให้จับไข่นะครับ
จับฉลากไหมคะลุ้นไข่ได้เลยค่ะ ลุ้นค่ะ ลูกละ20 ค่ะ
ตามไปลูกดีค่ะ
ค่ะแกะเองก็ได้ ค่ะ นี่ครับวันนี้ได้ขอไข่นะคะ ก็จะเป็นสองตะกร้านี้เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เอาอะไรเอาอย่าง นี่นะคะ ขอไข่ ค่ะจะเอาลงขอไข่เป็นสองตะกร้านั้น หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นนมได้นะคะ ให้เกียรติพี่ใจดีอุ้ยพ่ออัดคลิปไป อุ้ยพ่ออัดคลิปไป
ผู้ติดตามเยอะด้วยนะ
ใช่อุ้ยไป ค่ะเอานมก็ได้นะลูกถ้าอยากเปลี่ยนเอานมมาไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนได้นะโอ้
เปลี่ยน
อุ้ยน่ารักขอบคุณนะคะทำให้พี่รอดเลยค่ะรับเพิ่มไหมคะ อะไรเอ้าเห็นพี่เขาถ่ายคลิป
ครับ โอเค
ติดตามเยอะเราก็มาเสริม
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะค่ะเข้ามาถึงมงคลไหมคะ ต้องการถุงมงคลไหมคะหลวงพ่อตรวจพุทธคุณให้เรานะคะราคาไม่แรงด้วยนะคะถูกแล้วมี ใส่แล้วมีค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าทางเข้าวัดก็จะมี สระน้ำนะทุกคนมีสระน้ำแล้วก็จะมี ร้านกาแฟนะทุกคนนี่ครับ มีร้านกาแฟนะครับ ก็ มีให้อาหารปลานะครับทุกคน อันนี้เป็นวัดหน้าวัดทางเข้าวัดวิมลนะครับทุกคน ทุกคนเห็นตัวนั้นไหมครับตัวใหญ่มากเลยกำลังมา พี่ตาเข้ามาสิลูกพี่ตาเข้ามา อย่างเยอะ
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ